พระสมุทรเจดีย์สง่างาม ด่านหน้าป้อมพระจุลจอมเกล้า ชุมชนเก่าบ้านสาขลา เมืองท่านิวอัมสเตอร์ดัม อร่อยเลิศพุทราไทย แหล่งประมงใหญ่ชายทะเล สวัสดีครับ พบกับสถานีเพจเรารักพระสมุทรเจดีย์นะครับ ดังคำขวัญที่ได้กล่าวไป สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เคยเกิดขึ้นและมีอยู่ในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์พระสมุทรเจดีย์กลางน้ำซึ่งปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่กลางน้ำแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นผลไม้อย่างพุทรานะครับ ที่ขึ้นชื่อและมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ จนเรียกติดปากกันว่าพุทราเจดีย์นะครับที่ปลูกกันมากในบ้านเรา สมัยเด็กๆเนี่ยผมเองยังได้เคยลิ้มลองนะครับ ไปเก็บใต้ต้นที่มันแห้งๆนะครับ เอาไปเชื่อมนะครับ อร่อยมากๆเลยทีเดียว และมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนยังไม่เคยได้ยิน และอาจจะไม่เคยรู้จักเลย ว่าในบ้านเรามีสถานที่แห่งนี้อยู่ นั่นก็คือเมืองท่านิวอัมสเตอร์ดัมนะครับ และการถือกำเนิดของธงชาติไทย เป็นครั้งแรกก็เกิดขึ้นณดินแดนพระสมุทรเจดีย์แห่งนี้ของบ้านเรานะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราไปรับชมกันนะครับ ถ้าหากจะย้อนไปในสมัยก่อน จะมีใครรู้บ้างว่าบริเวณปากคลองบางปรากฏ เป็นเมืองท่าคลังสินค้า เป็นชุมชนที่เจริญหรูหราและทันสมัยที่สุดที่มีชื่อว่านิวอัมสเตอร์ดัม เมืองที่หายสาบสูญไป ย้อนไปในอดีต จังหวัดสมุทรปราการ เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมาก มาตั้งแต่สมัยโบราณ คำว่าสมุทรแปลว่า ทะเล ปราการแปลว่ากำแพง สมุทรปราการจึงแปลความหมายโดยรวมว่ากำแพงริมทะเล ซึ่งก็มีความหมายที่ถูกต้องและตรงเป้าที่ตั้งใจให้สมุทรปราการ เป็นเมืองที่ถูกใช้เป็นกำแพงป้องกันข้าศึกนั่นเองครับ ในสมัยก่อนปากน้ำมิได้ตั้งอยู่ณปัจจุบันอย่างที่เห็นกัน แต่ลึกเข้าไปถึงเขตพระโขนง ต่อมาชายทะเลได้มีการทับถมของตะกอนดินเกิดขึ้น จนตื้นเขินกลายเป็นแผ่นดิน งอกขึ้นมาเรื่อยๆ จนเกิดแผ่นดินใหม่ขึ้นมา สมุทรปราการสันนิษฐานว่าได้ถูกสร้างขึ้นมาในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม แห่งกรุงศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช 2136 ถึง 2171 โปรดให้สร้างเมืองสมุทรปราการขึ้นที่บริเวณใต้คลองบางปรากฏ ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกหรือฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะสมัยนั้นแถบบริเวณคลองบางปรากฏได้มีต่างชาติชาวฮอลันดา ซึ่งเข้ามาติดต่อการค้ากับคนไทย ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเอกาทศรส ในสมัยนั้นโปรดพระราชทานที่ดินบริเวณเหนือคลองบางปรากฏ ให้ใช้เป็นสถานที่ตั้งเป็นคลังสินค้า เป็นสถานีการค้าที่มั่นคงใหญ่โต เป็นทั้งคลังสินค้าและเป็นที่อยู่ของเจ้าหน้าที่ที่มีความทันสมัยหรูหราอย่างมากที่สุดในสมัยนั้น จึงถูกยกย่องขนานนามกันในหมู่ชาวฮอลันดาว่านิวอัมสเตอร์ดัม นับตั้งแต่นั้นมาบริเวณปากคลองบางปรากฏก็เจริญขึ้นตามลำดับ ประชาชนได้มาค้าขายติดต่อกับคลังสินค้าแห่งนี้มากขึ้น และตั้งบ้านเรือนร้านค้าขยายตัวออกไป จนเป็นชุมชนที่มีความเจริญเป็นอย่างมาก และในคราวนั้นเองก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ประเทศสยามมีธงชาติไทยเป็นครั้งแรก โดยในครั้งนั้นมีเรือฝรั่งเศสล่องเข้ามาทางปากน้ำ ซึ่งประเทศสยามในขณะนั้นเรายังไม่มีธงชาติ จึงได้เอาธงชาติของชาวฮอลันดาชักขึ้น ฝรั่งเศสไม่ยอมคำนับธงชาติฮอลันดา ไทยเราไม่รู้จะทำอย่างไร ในที่สุดจึงเอาธงชาติฮอลันดาลง แล้วเอาผ้าแดงชักขึ้นแทน ฝรั่งเศสจึงยอมคำนับ ทำให้ผ้าแดงผืนนั้น ถูกเรียกว่าเป็นธงชาติสยามผืนแรก และใช้เป็นสัญลักษณ์เป็นธงชาติสยามเรื่อยมา จนกระทั่งมาเพิ่มช้างเผือกเข้าไป และต่อมาจึงเปลี่ยนพัฒนาเป็นธงไตรรงค์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน นับว่าธงชาติไทยได้เกิดขึ้นครั้งแรก ณ เมืองท่าบริเวณคลองบางปรากฏแห่งนี้ และนี่ก็คือหลักฐานจากแผนที่ที่ระบุว่าเมืองอัมสเตอร์ดัมอยู่ตรงบริเวณปากคลองบางปรากฏ
ก็ตอนเด็กๆเนี่ยก็พายเรือไปบ้านเพื่อน ที่ถ้าเดี๋ยวนี้นะก็เลยโรงกระจกไปนิดนึง มันจะมีคลองแต่ยายไม่เคยเข้าคลองไปว่ามันจะลึกเข้าไปแค่ไหนเราไม่รู้แต่เขาเรียกคลองบ้านตึก
คลองบ้านตึก
ค่ะแต่ตรงปากคลองเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับซากกำแพง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นกำแพงบ้านหรือว่ากำแพงรอบบ้านเขาอะไรเราก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันลงน้ำแล้วที่เท่าที่เห็นซากเนี่ย มันหนานะที่เป็นท่อน
เหรอครับ
ที่จมน้ำอยู่แล้วก็
ตรงบริเวณไหนครับ ตรง ตรงป้อมคงกระพันตอนนี้ใช่ไหมครับ
เลยไปค่ะ
เลย
เลยโรงกระจกค่ะ
เลยไปทางนู้นอีกขึ้นอีกใช่ไหมครับ
ค่ะสุด ที่นี่พูดถึงทางน้ำนะ
อ่าครับ
ค่ะเลยโรงกระจกไปอีกอ่ะ
อืม
เลยไปไม่เลยไปนิดหน่อย เพราะว่าที่ไปเห็นตอนนั้นนะโรงกระจกเขายังไม่สร้างเพราะยังยายยังเด็กอยู่ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเป็นหมู่บ้านของญาติญาติยายนี่แหละ
ครับ เป็นกำแพงเลย
เขาอยู่ แล้วสุดจากหมู่บ้านนั้นไปนั่นแหละ
ครับ
มันก็จะเป็นคลองที่ก็เพื่อนก็อยู่ตรงปากคลอง เราก็ไปบ้านเพื่อน
อืม
ก็ไปเห็นมันเป็นเหมือนจมน้ำอยู่บ้างอยู่ที่ค้างอยู่บนบกบ้างแต่ว่าหนานะ หนาเป็นท่อนเป็นคอนกรีตนะ
เป็นลักษณะเป็นอะไร เป็นคอนกรีตเป็นรูปทรงแบบไหนครับ
เป็นยาวๆเป็น บอกลำบากอ่ะ มันก็รางเรือนมันก็ต้อง
อืม ตอนนั้นปีไหนครับประมาณปีพศเท่าไหร่
ก็นี่แหละคงประมาณสัก70 ปีมาได้แล้วล่ะ เราไม่ได้สนใจเพราะความเป็นเด็กอ่ะก็รู้ว่านั่นแหละแล้วมาตอนหลังก็มารู้ว่าอ๋อตรงนั้นอ่ะเขา มันเป็นเขาเรียกเมืองอะไรอ่ะ ของฮอลันดา แล้วจะมีหมู่บ้าน อยู่ไปทางโน้นทางไปทาง ใกล้กับองค์พระสมุทรเจดีย์แต่ยังไม่เลี้ยว คงนี่ไม่ได้ไปทางน้ำนานแล้วนะก็ไม่รู้ว่าคงจะอยู่ราวๆโรงไทยรวมทุนอะไรอะเลยมิตรผลไปอะ ถ้าไปทางน้ำอะนะก็คงจะเลยมิตรผลไป ประมาณนั้นเป็นหมู่บ้านเขาเรียก หมู่บ้าน แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกหมู่บ้านชวดฉลาม
หมู่บ้าน
ชวดฉลาม
ชวดฉลาม
แต่ว่า ปู่ย่าตายายก็พูดว่านั่นแหละ พวกฮอลันดาเขาจะอยู่กันตรงนั้นเป็นหมู่บ้านเลยอ่ะ
เป็นชุมชนของเขาเลย
ค่ะเป็นชุมชน
และจากการสันนิษฐานเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมที่หายสาบสูญไปที่อยู่บริเวณปากคลองบางปรากฏ อาจจะเป็นได้ว่าได้ถูกน้ำซัดกัดเซาะจนพังลงน้ำไปหมดแล้ว หรืออาจจะเป็นบริเวณที่ตั้งของชุมชนคงกระพันชาตรีในปัจจุบันแต่ด้วยกาลเวลาที่ผ่านมาหลายร้อยปีทำให้ร่องรอยหายไป มีเพียงบันทึกต่างๆที่ยังคงทำให้เรารู้ว่าณบริเวณปากคลองบางปรากฏแห่งนี้มีความสำคัญมากเพียงใดและครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญหรูหราทันสมัยที่สุดที่มีชื่อว่านิวอัมสเตอร์ดัมนั่นเองครับ ปัจจุบันนะครับเมืองท่านิวอัมสเตอร์ดัมนะครับที่ในอดีตอยู่บริเวณปากคลองบางปรากฏไม่มีอยู่แล้วนะครับคาดว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้ถูกน้ำกัดเซาะแล้วพังทลายลงสู่ก้นแม่น้ำเจ้าพระยาไปหมดแล้วนะครับและปัจจุบันบริเวณปากคลองบางปรากฏก็เป็นที่ตั้งของชุมชนหมู่บ้านคงกระพันชาตรีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นชุมชนเก่าแก่อีกชุมชนหนึ่งของบ้านเรานะครับและวันนี้ผมเองเนี่ยก็จะลงไปในพื้นที่ของชุมชนคงกระพันชาตรีไปดูซิว่าจะมีร่องรอยอะไรเหลืออยู่บ้างไปชมกันครับ ชุมชนคงกระพันชาตรีตั้งอยู่บริเวณปากคลองบางปรากฏมีบ้านเรือนอาศัยอยู่ประมาณ140หลังคาเรือนเป็นชุมชนเก่าแก่อีกชุมชนหนึ่งที่สร้างขึ้นตรงบริเวณป้อมคงกระพันชาตรีและคาดว่าอาจจะเป็นจุดใกล้เคียงหรือจุดที่ตั้งของเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมในอดีตนะครับเมื่อเข้าไปในชุมชนผมก็เจอกับเด็กๆเข้ามาทักทายและพาไปดูป้อมคงกระพันที่ยังคงเหลือให้เราได้พบเห็นบริเวณหลังหมู่บ้านนะครับ
ล่าสุดผมดูไปไอ้วัดโบสถ์อ่ะ
เป็นไงสนุกไหม แล้ววันนี้ไม่เล่นน้ำกันเหรอ
อันนี้คือครับ
ฮะ
อันนี้น้ำมัน
ออกตรงนี้เลยออกตรงนี้เลย ออกตรงนี้เลย พอดีวันนี้ผมได้เจอน้องๆครับเดี๋ยวเขาจะพาเราไปดูซาก ป้อมกันนะครับ
ใช่ครับ
พอดีเลยเจอน้องๆกลุ่มนี้
ที่เขาตายโดน ไม่กล้าไป
กัดจริงป่ะ
กัดยิงข้างหน้าเลยครับ
อ๋อเนี่ยเหรอที่เราได้น้องๆพามา
ไม่น้ำสารยังไงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ครับนู่นครับ
อืม
อยู่นู่นครับ
อ๋อเนี่ยป้อมเหรอโอ้ เป็นบ้านคนอันนี้เป็นบ้านคนใช่ไหม
ใช่อ่ะอันนี้บ้านคน
แล้วทำไมเขาเป็นยังไง
เขาตายไปแล้ว
อ๋อตายไปแล้วนานยัง
นานแล้วตั้งแต่พวกหนูยังไม่เกิด
อ๋อ ป้อมนี้เหลือแค่จุดเดียวเหรอมีอีกไหมแต่มี
มีบ้านจีจีมีบ้านจีจี
อ๋อ
มีอีกที่หนึ่ง
อ๋อ โอเค
โอเคนะครับ
ไป เราไปดูอีกที่หนึ่งไป
ที่มันพังอ่ะที่มันโค่นลงมาเลย
อ๋ออันนี้ถ่ายแล้วอันนี้ถ่ายไปแล้วอันนี้ก็จุดหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ก็ที่เราดูไงไอ้เนี่ยครับ
นี่ก็จุดหนึ่ง นี่ก็จุดหนึ่ง
และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจากการสอบถามคนในพื้นที่ได้บอกกับเราว่า เมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้ว พื้นที่ของชุมชนบริเวณหน้าปากคลองที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา มีพื้นที่ยื่นออกไปมากกว่านี้ และยังมีกำแพงและป้อม เป็นทางยาวตลอดแนวชายน้ำ แต่ด้วยกาลเวลาและการกัดเซาะของแม่น้ำทำให้แนวกำแพงและตัวป้อมดังกล่าว ได้พังทลายลงน้ำไปหมด คงเหลือแต่ที่เห็นในปัจจุบันนะครับ
ตรงนี้มันเป็นป้อมเก่าอยู่แล้ว ก็ เป็นแนวทางมาตั้งแต่นู่นเลย ริมแม่น้ำจากตรงนั้นอะ เป็นตรงนี้เป็นป้อมเก่าหมดเลยจ้ะ แล้วก็ต่อมา อายุก็โตมาเลย
ตอนนั้นประมาณปีไหนที่เห็นวัยรุ่น
ตอนอายุ15
ถ้าย้อนไปก็ประมาณสัก
พ.ศ.
25 ปีได้
ใช่ใช่
ประมาณ25 ปีที่แล้วเนอะ
ใช่
เป็นไงบ้างครับสภาพตอนนี้สภาพตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นก็เป็นแบบโบราณโบราณเหมือนตอนที่คลองป้อมถ่ายอ่ะเหมือนกันเลย แล้วก็ตอนนี้บ้านเรือนมันทับหมดแล้วค่ะ ก็เนี่ยเหลือแต่ที่เห็นเนี่ย ไม่กี่ที่
แล้วตรงบริเวณท่าเรือตรงนู้นนะครับมันเป็นยังไงพื้นที่
ตรงนั้นก็เป็นป้อมแล้วก็จะเป็นแบบป้อมข้างหน้า แล้วมันก็ทลายมันอยู่ริมน้ำมา แล้วก็ต้นโพก็จะขึ้นตรงนั้นดูน่ากลัวมากเมื่อก่อนอ่ะ แล้วมันก็สไลด์ลงไปหมดมันอยู่ริมน้ำ
เรื่องราวของเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมได้ลบเลือนหายไปกับกาลเวลา แต่สิ่งที่อยากจะบอกว่าณสถานที่ปากคลองบางปรากฏแห่งนี้ เคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญ ครั้งหนึ่ง เคยเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวฮอลันดา ที่มีความทันสมัยหรูหราเจริญที่สุด ณที่แห่งนี้ และคาดว่าเป็นสมัยเดียวกับเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ปัจจุบันคือนิวยอร์กนั่นเองครับ
เรื่องราวของอำเภอพระสมุทรเจดีย์ยังมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจอีกมาก ผมจะพยายามรวบรวมสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนำมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันนะครับ หากมีสิ่งใดที่ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ เกิดความภาคภูมิใจในบ้านเกิดของเรานะครับ บ้านใครใครๆก็รัก เรารักพระสมุทรเจดีย์วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ